สวัสดีครับ น้านาย family ครับผมสวัสดีตอนเช้าเช้าตรู่เลย นะครับ ขณะนี้เวลาตีห้า เกือบจะหกโมงแล้วครับผม ตื่นแต่เช้าหน่อย ฝนตกครับฝนตกทั้งคืนเลยครับผม ฝนตกทั้งวันเลยเมื่อวานก็ทั้งวัน นะครับก็มาทั้งคืนอีกนะครับผม นี่ตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะครับนี่ เก็บคลิปบรรยากาศตอนเช้า นะครับตอนตอนเช้าสดใสสดชื่นมากครับฝนตก นี่ครับฝนตกปล่อยๆ ฝนตกทั้งคืน เมื่อวานก็ทั้งวันตั้งแต่เช้าเลยนะครับ แต่ก็ตกไม่ไม่หนักครับตกไม่แรงนะครับตกปล่อยๆอย่างเงี้ย ก็ปล่อยสองตัว อย่าออกไปลูกอย่าออกไป ฝนตก ต้องมัดไว้ครับตัวนี้ซาร่ามานี่ <laughs> ไม่มัดไม่ได้ครับเดี๋ยวออกไปเล่นน้ำ เอาพันอีกแล้ว พันอีกแล้วพันอีกแล้วโอ้ยทำไมชอบ นี่ตรงไหนมานี่มานี่ นั่นพันตัวนั้นเนี่ย เอาไปยงนู้นอ้อมอ้อมนี่อ้อมนี่อ้อมอ้อมเสาเออพอไหม <laughs> อะไร นั่งนี่แล้ว ซาร่าด้วยเฮงๆด้วยมานี่แล้วอืมอืม สองตัวป่วนครับสองตัวป่วน ผูกผูกล่ามไว้เหมือนช้างเลยครับผม ตัวดื้อ ต้องผูกไว้ครับตัวดื้อ ซาร่ามานี่ลูกซาร่า ซาร่าเฮง เฮงมานี่ตัวนี้ไม่เท่าไหร่ครับนี่ เฮงเฮงไม่เท่าไหร่นะซาร่ามัน ดื้อหน่อยท้องแล้วนี่ <laughs> มัดไว้ไม่มัดไม่ได้ครับเดี๋ยวก็ออกไปเล่นน้ำ ไม่สบาย ฝนตกแต่เช้า หลวงพี่ หลวงพี่จะเดิน เดิน บิณฑบาตได้ไหมเนี่ย เดินบิณฑบาตได้อยู่หลวงพี่ มีร่ม อากาศตอนเช้าครับผม ฝนปล่อยๆครับฝนตกปล่อยๆ ต้นทุเรียนของเราก็ยังอยู่นะครับยังไม่เสียชีวิตนะครับ ปลูกไว้นานและยังไม่เสียชีวิต <laughs> ยังไม่ตาย อันนี้เพาะไว้ครับ เพาะไว้มันก็เกิดอยู่นะ ลองเอา ลองเอาเมล็ดมันมาเพาะนะครับก็เกิดอยู่ องุ่นปีนี้ ไม่มีผลผลิตเลยครับองุ่น องุ่นปีนี้ไม่มีไม่มีลูกเลย ไม่มี ลูกให้เราได้ เก็บกินเลย ปีนี้ไม่ออกครับปีนี้ปีนี้ไม่มีผลผลิตนะครับผม ไปลองปลูกทุเรียนอยู่หน้าบ้านมันเป็นยังไง <laughs> คิดดูถ้าทุเรียนมันโตสมมตินะถ้าทุเรียนมันโตแล้วมันจะอยู่ยังไงครับ ปลูกผักไว้กินด้วยครับข้างหน้านะ อืมฝนปล่อยๆอ่ะครับก็เก็บบรรยากาศ เช้าๆนะครับ บรรยากาศสดชื่นแจ่มใส <laughs> มันแจ่มใสยังไงบรรยากาศอันมืดครึ้ม อะอะไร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  อะไรอะไรมีอะไรกัน มีอะไรกันอันนี้อะไรอะตูรู้อะอะไรนี่ ฮะ อะตูรู้บ่ อะตูรู้มาขี้หน้าบ้านอีกแล้วบ่ตูรู้ ฮะ นี่ ขาดคำก็เยี่ยวใส่เลย นี่เห็นไหม สองตัวนี่ก็เหลือเกินมานี่มานี่เร็ว เฮ้ยมานี่เร็วมา ให้มาก่อนได้ก่อนเร็ว มาก่อนได้ก่อนเร็ว มาก่อนได้ก่อน <laughs> อืม เปียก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  วันนี้น่าจะทั้งวันแล้วครับผม วันนี้น่าจะทั้งวันแล้วครับ วันนี้ก็ สายๆน่าจะจะได้ลงคลิปนะครับวันนี้ วันนี้คลิปแรกไปก่อนนะครับผมตอนเช้า วันนี้ก็ว่าจะไปถอนฟัน ปวดฟันมาหลายเดือนแล้ว วันนี้จะได้จะไปถอนฟันอยู่ โอ้ย ต้นลำไยเต็มเลยไม่รู้ว่าจะไปปลูกที่ไหน ฝนตกอีกแล้วพี่น้องฝนตกอีกแล้วฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลย ตกทั้งวันทั้งคืนเลยถ้าตกแบบนี้นะ มันจะทำให้ดินมันพองนะครับแล้วก็มันจะลื่นแล้วมันจะแฉะ ถ้าตกหนักเนี่ย น้ำมันจะไหลชะล้าง ไปตามเสมอดินเลยครับมันก็ไปเรื่อยๆน้ำมันก็ไหลเร็วเนาะแต่ถ้ามันตกปล่อยๆแบบนี้น้ำมันก็ มันมันน้ำมันไม่ไหลมันก็ซึมเข้าไปในดิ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 นพอซึมเสร็จแล้วมันก็ดินมันก็จะพอง พอพองขึ้นแล้วนะเราก็ไปเหยียบเหยียบปุ๊บมันก็เละแป๊บ วันนี้แน่นอนหลังฉากแสดงของเราเละตุ้มเป๊ะครับ เละตุ้มเป๊ะ ถ้าฝนตกหนักๆไม่ห่วงเท่าไหร่แล้วครับผม คาดว่าจะทั้งวันแล้ววันนี้ นะคาดการว่าวันนี้น่าจะทั้งวัน มืด ครึ้มมาเลย สายๆน่าจะหยุดมั้ง ฝนตกฝนตกฝนตกปล่อยๆมันก็ดีอย่างหนึ่งนะครับมันทำให้อากาศมันมันมันเย็นสบายดีครับเออตอนนี้อากาศเย็นนะฮะอากาศเย็นสบาย อากาศเย็น นะอากาศมันเย็นสบายดีครับฝนตกปล่อยๆแบบนี้เนาะ อากาศเย็นมันมันก็จะได้ใส่เสื้อกันหนาวเลยประมาณนั้นนะอากาศเย็น ฝนตกแบบนี้ ต้นไม้ เขียวชอุ่มเลยแหละ ต้นไม้ใบหญ้านี่เขียวชอุ่มเลยอ่ะ โอ้ดำทำไร อะไร ไปไหน นานายเป็นคนที่ชอบปลูกนะ ทางนี้ก็ปลูกพวกผักอะไรก็ไม่รู้ ปลูกปลูกไว้เรื่อยๆครับปลูกไว้ ฟ้าทลายโจรก็ปลูกไว้นี่ เห็นอะไรก็จับมาจิ้มไว้มาเสียบไว้เสียบไว้มันก็เกิดขึ้น <laughs> เห็นแล้วมันสบายตาดีมันมีความสุขนะได้รดต้นไม้ ตอนเช้าตอนเย็นได้รดต้นไม้มีความสุข ปลูกของ อะไรกินกาแฟ กาแฟ หน้าสดครับหน้าสดหน้าเพื่อหน้าสด <laughs> อย่าไปเด้ออโพดำอยู่นี่เด้อระวังอโพดำมันงับเอาอีกนะอโพดำมันไม่งับพวกนี้นะ เฮ้ยอะไรลูกเฮ้ย ตัวป่วนตัวซน อ่ะอ่ะมานี่ ไหน <laughs> อะไรนี่ โอ้ยตื่นแล้วเหรอลูก อู้ตื่นแต่เช้าเลยเว้ย นอนนอนสบายดีไหมลูก นอนสบายดีป่ะฝนตก
หนาว
มันหนาวอ่ะ <laughs> มันหนาว นี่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 เอาละ เอาละ อ่ะครับก็เก็บบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับมาฝากพี่ฝากน้องครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มืดมือวะฝนสิตก โอ้ โอ้ย <laughs> แล้วเขียนอะไร ประจำเนี่ยประจำ นะครับ ฝากบรรยากาศ ดีๆนะครับเย็นสบายมาฝากพี่ฝากหน่อย ที่ยังบ่ทันตื่นครับพี่น้อง ส่วนถ้าบ้านคนอีสานเราครับคน บ้านนอกคลองนาของเราก็จะตื่นแต่เช้าหน่อยนะครับตีสี่ตีห้าก็เริ่มตื่นแล้วนะครับ ไปในไปหน้านะครับผม อ่ะครับก็
เสียงเก็บมา
อ่าฝากกดไลค์กด Subscribe ให้น้านายด้วยนะครับผมอ่ากด Subscribe ให้ด้วยนะครับ <laughs> อ่ะเป็นกำลังใจให้กับ ช่องเล็กๆนะครับของน้านายนะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ ลาไปพร้อมกับอากาศที่เย็นสบายนะครับฝนตกโปรยๆ นะครับนะขอให้ทุกท่านจง เย็นกายสบายใจครับชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเด้อเฮงๆรวยๆมันๆสุขุสุขคนครับสวัสดีครับผม